สวัสดีตอนเช้าตรู่นะครับ วันนี้นะครับเตรียมออกเดินทางนะครับ ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ส่งมอบเจ้า Toyota Vigo นะครับ ตอนนี้นะครับเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็เดินทางต่อกันเลยกับ Vigo 2.5 สวยๆเดิมๆคันนี้นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วออกเดินทางกันเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ วันนี้นะครับก็เติมน้ำมันนะครับ ตั้งแต่ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5นะครับ ตอนนี้ก็2โมงเช้านะครับ ก็ถึงที่โคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครกับ Vigo Smart Cab คันนี้เดิมทุกชิ้นการันตีได้เดิมจริง ๆ นะครับ ไม่มีแม้แต่ริ้วรอย ทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ กับ Vigo คันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ บอกได้เลยว่ารถนี่สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ทุกยงทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับ กับคันนี้ Toyota นะครับ Vigo p r e n e r นะครับคันนี้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สวยจริงสวยแท้แน่นอนนะครับ กับ Vigo Smart Cab อันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปพร้อมกันเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับคันนี้ ลูกค้าอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อยู่โคราชแต่อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้มาดูรถยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วย เดี๋ยววันนี้ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ดูคลิปให้จบกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปกันเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแถวเขตอำเภอบางบัวทองนะครับ ตาม GPS นะครับ ที่ลูกค้าส่งพิกัดมาให้นะครับ ว่าจะไปถูกไหมนะครับ ว่าลูกค้าทำงานอยู่ที่ไซต์งานนะครับอยู่ที่หน้าไซต์งานเลยนะครับ ผมก็ส่งถึงที่นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> ตามป่าตามเขาทุ่งไร่ทุ่งนาไปหมดครับ วันนี้กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ไปถึงหาเดี๋ยวหาลูกค้ากันนะครับ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ประมาณอีก 2 กิโลครับ สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงแล้ว
วันนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ เมื่อวานไปส่งที่กาฬสินธุ์วันนี้ที่มาที่อำเภอบางบัวทองนะครับ
นะครับ ขออนุญาตนะครับ
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ค่ะ
วันนี้ผมมาออกจากบ้านตี 5จนมาถึงนี่ประมาณเที่ยงครึ่งๆนะครับ
เที่ยงครึ่งครับ
ทำสัญญาเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ ว่าให้พี่ตรวจสอบดูรถนะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูรถ แล้วก็สัมภาษณ์นะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ไปดูรถเลยนะครับ
ค่ะ
เคยได้ยินว่าไปดูหลายที่มาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะไปดูหลายที่แต่ว่าไม่ตรงอันนี้เลยไม่ตรงรีวิวไม่ตรงปกเลยค่ะ
ไม่ตรงปก อ๋อ แต่ของเรานี่
ตรงค่ะ ตรงปก
ตรงปกเนาะ
ค่ะ ไม่ดูรถ
ไม่ดูรถ
ไม่ดูรถเลยแล้วก็คือไว้ใจอะค่ะ
อ๋อใจ
ตรงตาม อันนี้เลยค่ะ ตรง
อ่า
ครับขอบคุณนะครับ
ตามรีวิวไปเลยค่ะ
สโลแกนของเราคือ
ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
เก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
นี่นะครับ
มาที่นนทบุรีนะครับมาให้
นนทบุรีนะครับ
น้องสาวหรือพี่สาวไม่รู้นะครับ
น้องสาวครับน้องสาวแล้วก็
น้องสาว
รุ่นเดียวกับพี่วัฒน์นะพี่ชัยนะครับ ก็วันนี้นะครับ
อ๋อรุ่นเดียวกันนะครับ กับผมเลยนะครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็ให้ตรวจสอบรถนะครับรถคันนี้ก็ถือว่าผมในใจนะครับผมชอบสีนี้นะครับ
สวยมาก
เพราะว่าถ้ามีรุ่นอื่นถ้ามีสีนี้ผมก็อยากซื้อนะ
ค่ะ
แต่ถามว่ารถคันนี้ก็ถือว่าได้คุ้มไปนะครับ ราคา ถามว่าตอนนี้ราคามันลดลงเยอะ คนที่ซื้อไปก่อนก็อย่าเสียใจนะครับ เพราะว่ารถนี่ต้องเข้าใจเรื่องว่ารถมันธนาคารปรับยอดลงมาเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้เราต้องได้ขายถูกลงมาอีกเหมือนกันนะครับ
ส่วนลูกค้าที่อำเภอคงก็รอก่อนนะครับ
แต่ก็
แล้วก็ลูกค้าอำนาจเจริญนะครับ รอคิวหน่อยไม่ต้องทอนเร่งนะครับ
รอคิวแป๊บ เดี๋ยววันที่20กว่าก็จะปิดไม่ไปส่งแล้วเพราะรถจะเยอะแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็จะส่งประมาณนี้นะครับฝากร้านหน่อยครับผม
นะครับ ฝากหน่อยครับพี่
อ่า จะ
ถ้าอยากได้รถเนี่ย
รถ
หรือว่า
ถ้าอยากได้รถต้องไปที่นิพนธ์ออโต้คาร์ค่ะชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วค่ะ
ครับผมขัอบคุณมากเลยนะครับ
นี่คร บขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้ก็นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับพี่ธนยศครับ เราก็มาส่งมอบนะครับ ก็ที่
ที่บางบัวทอง
บางบัวทองนะครับกับ
นะครับผมกลับรถมานี่ก็ถือว่าเต็นท์เยอะนะเต็นท์
คันนี้เป็นร้อยสายเลย โทรเข้าหานะครับ แต่ไม่ทันพี่เขา
พี่เขา เร็วกว่า
เร็วกว่า
แต่ว่าคนยังไม่เร็วไม่เป็นไรครับรออีกนิดนึงเผื่อจะได้รถถูกมาอีกแล้วกันนะครับ ผมไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนก็ถ้าตามเกณฑ์ธนาคารแต่คันไหนสวยก็ต้องซื้อแพงธรรมดานะครับ
นะครับ นะครับ
ถ้ารถมันโทรมหรือว่ารถมันเก่ามากผมก็ขายราคาถูกเห็นไหมครับวิโก้แชมป์คันปี 14สีขาวนะ259เองนะครับก็ลองไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี่พลรีวิวให้ดูนะครับ
สีขาว นะครับ ครับ
ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว
เจอกันครับ คลิปหน้าครับ
เจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ครับ ลืมนะครับ
นะครับลืมนะครับที่ขาดไม่ได้ครับปลาร้าตราแม่ธิดาไม่ใช่บิดานะครับธิดาซื้อรถเท่านั้นถึงจะได้กินเพราะผมอยากขายแต่ไม่มีที่ขายครับ <laughs> ก็เลยเอามาแจกฟรีนะครับให้กับน้องสาวนะครับ
เดี๋ยว นะครับครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะครับ
แล้วก็เสื้อสวยๆใส่แท็กทีมนะครับ
โอเคครับ
แม่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่
หนักไหมเดี๋ยวนี่
มอบของเสร็จแล้วครับ จบสมบูรณ์แบบนะครับคราวนี้เจอกัน
เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนกันต่อนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ